เกร็งทีตั้งลำขึ้นมาที เกร็งทีตั้งลำขึ้นมาทีนะครับ คอมีปัญหาหลายแบบ มันไม่มีการรักษาคอแบบเดียวที่ฉีดอย่างเงี้ยแล้วคอมันจะสวยงามไปหมด อันเนี้ยมักจะเป็นในคนมีอายุขึ้นอีกระดับหนึ่ง บางคนที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยก็มีเส้นแนวนอนที่คอแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ จะเด่นในเรื่องของการรักษาเส้นที่คอ แต่คอเหี่ยวเนี่ยจะยังเป็นคล้ายๆเดิม การรักษาประเภทพวกนี้เราจะใช้ หรือโปรแกรมมันอาจจะมีผลต่อกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืนได้นะครับ เรามาดูงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับ กรณีที่เรามีทั้งคอเหี่ยวแล้วเส้นลึกๆเนี่ยเราอาจจะ combine การรักษาก็ได้ มีทั้งลำ มีทั้งเส้นแนวนอน พอรักษาคู่กันตามสาเหตุที่ผมอธิบายไป ลำก็ดีขึ้น เส้นก็ดีขึ้นครับ วันนี้มาเจาะลึกทุกสาเหตุของคอเหี่ยวนะครับ คอเหี่ยวเนี่ยมันมีกี่สาเหตุ มันรักษายังไงแบบถูกต้องตามหลักการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวนอนที่คอ เส้นแนวตั้งที่คอ หรือว่าคอคุณแม่คอคุณยายที่สูญเสียคอลลาเจนเนี่ยมันรักษาไม่เหมือนกันนะครับ จะเลเซอร์ จะเครื่องหรือจะฉีดอะไรดี เพื่อจะรักษาปัญหาคอแบบนี้ต้องดูก่อนไปรักษานะครับ เพราะจะสวยแต่หน้าอย่างเดียวไม่ได้ แต่คอเนี่ยก็ต้องดูดีด้วยครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องรู้เนี่ยคือคอแต่ละแบบเนี่ยเรามักจะได้ยินว่าฉีดตัวนั้นดี ฉีดตัวนี้ดี สิ่งที่เราควรรู้นะครับคอมีปัญหาหลายแบบ มันไม่มีการรักษาคอแบบเดียวที่ฉีดอย่างเงี้ยแล้วคอมันจะสวยงามไปหมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไหนนะครับ ดังนั้น step one นะครับเรามารู้ก่อนว่าปัญหาคอมันมีกี่แบบนะครับ แบบแรกเลยเนี่ยคือเส้นแนวนอนนะครับ เส้นแนวนอนแบบนี้นะครับเราเนี่ยเรียกภาษาอังกฤษว่า horizontal neckline นะครับ horizontal neckline ปัญหาแบบแรกนะครับ ปัญหาแบบที่สองนะครับคือเส้นแนวตั้ง เคยเห็นไหมครับ อันเนี้ยมักจะเป็นในคนมีอายุขึ้นอีกระดับหนึ่ง บางทีเนี่ยพูดพูดอยู่เนี่ยมีเส้นแนวตั้งขึ้นมา กระดกไปเรื่อยๆ เกร็งทีตั้งลำขึ้นมาที เกร็งทีตั้งลำขึ้นมาทีนะครับ อันนี้คือปัญหาอย่างที่สองนะครับเขาเรียกว่าเป็น vertical neckline หรือว่าเป็น platysmal band นะครับ เพราะมันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า platysma เกร็งตัวนะครับ ส่วนปัญหาแบบที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของคอย่นนะครับ คอย่นจากผิวเสียหายหรือผิวย่นไปมักเป็นในกรณีที่อายุเยอะมากๆนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็น skin laxity นะครับ ถ้านึกไม่ออกนะ นึกถึงคอคุณแม่คุณยายอายุวัยประมาณ ห้าสิบ ที่มีผิวย่นย่นที่คอนะครับ อันนี้มักจะเป็นปัญหาแบบนี้ แต่พออายุเยอะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งมันก็มีคอย่นผสมเส้นแนวตั้ง แล้วก็ผสมเส้นแนวนอน เป็นสมการคอเหี่ยวหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับ แต่ก่อนเราจะแก้สมการได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า A แก้ยังไง B แก้ยังไง แล้วก็ C แก้ยังไง เดี๋ยวเราไปเจาะลึกทีละปัญหากันเลยครับกลับมาดูกันต่อนะครับสำหรับเส้นแนวนอนเนี่ยนะครับถ้าใครสังเกตเนี่ยคือบางคนที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยก็มีเส้นแนวนอนที่คอแล้วนะครับการรักษาเนี่ยคือเราต้องไป volumize เส้นที่คอนะครับโดยการอาจจะใช้กลุ่มฟิลเลอร์หรือกลุ่มโปรแกรม Radiesse ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการรักษาหลักของมันเนี่ยก็คือกลุ่มโปรแกรมฟิลเลอร์หรือโป แกรม Radiesse นะครับอ่าซึ่งความต่างเนี่ยก็คือถ้าเป็นเส้นที่เป็นไม่เยอะมากเนี่ยเรายังสามารถใช้โปรแกรมฟิลเลอร์เนื้อบางๆได้นะครับแต่ว่าในเส้นที่มันลึกมากขึ้นเนี่ยรวมถึงเส้นที่มันเริ่มมีคอลลาเจนที่สูญหายเนี่ยเราอาจจะใช้โปรแกรม Radiesse ซึ่งคือแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ซึ่งมัน hold volume ได้ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วยครับโดยวิธีการฉีดเนี่ยถ้าเป็นเส้นที่คอเนี่ยเราจะฉีดเข้าไปที่เส้นแบบนี้เลยปังปังปังลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าในเคสเนี้ยเขาใช้ hyaluronic acid filler เนี่ยในการฉีดหรือฟิลเลอร์ทั่วๆไปที่เรารู้จักเนี่ยนะครับหลังฉีดเนี่ยเส้นเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับเคสนี้เช่นเดียวกันหลังฉีดเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้เส้นแนวนอนเนี่ยมันดูดีขึ้น แต่สังเกตอะไรไหมครับเวลาเราใช้กลุ่มฟิลเลอร์ในการ treat เส้นที่คอเนี่ยคอเหี่ยวยังเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยการใช้ฟิลเลอร์เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการรักษาเส้นที่คอ แต่คอเหี่ยวเนี่ยจะยังเป็นคล้ายๆเดิมมาที่ปัญหาที่ สอง กันนะครับปัญหาที่สองเนี่ยใครเคยสังเกตไหมครับพอเราอายุมากระดับหนึ่งเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยมันจะมีลำแนวตั้งขึ้นที่คอ ลองสังเกตดาราอายุประมาณสัก สี่สิบ ปลาย สี่สิบ กลาง ห้าสิบ ได้นะครับเวลาเขาพูดเนี่ยพูดไปเนี่ยบางทีมันจะมีเส้นลำคอเนี่ยขึ้นนะครับการรักษาเส้นลำคอพวกนี้นะครับสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยจะมีแผงกล้ามเนื้ออันหนึ่งอยู่บริเวณลำคอ เขาชื่อว่ากล้ามเนื้อ platysma นะครับพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันมี activity ของกล้ามเนื้อเนี่ยที่มีโทนมากขึ้น เวลาเราขยับเนี่ยมันก็เลยเป็นเส้นที่คอได้ มันจะมักเกิดเวลาเรายิงฟันแรงๆหรือว่าพูดคำว่า อีแรงๆนะครับหรือถ้าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบางทีพูดปกติเนี่ยก็เป็นแล้วนะครับการรักษาประเภทพวกนี้เราจะใช้ botulinum toxin หรือโปรแกรมโบท็อกซ์ที่เรารู้จักเนี่ยฉีดเข้าไปในลำตามนี้เลยนะครับเข้าไปในลำนะครับแต่ต้องระวังให้ดีนะครับว่าการฉีดเนี่ยจะต้องฉีดใน plane ที่เหมาะสม แล้วก็ฉีดในโดสที่เหมาะสมด้วย ไม่ฉีดจนมากเกินไปนะครับเพราะถ้าเราฉีดมากเกินไปหรือฉีดใน area ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกลืนได้นะครับรวมถึงเนี่ยบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อพวกนี้มันใช้ในการขยับลำคอด้วยนะครับใช้ในการเกร็งลำคอ โดสที่เยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้เราเนี่ยก้มขยับลำคอเนี่ยได้ลำบากมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีทั้งโดสที่เหมาะสมและก็ตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่นะครับสรุปนะครับถ้าเป็นเส้นแนวตั้งที่คอเนี่ยอย่างเดียวเลยที่ช่วยเนี่ยคือ botulinum toxin มาถึงอันที่สามนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่เจอเนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหาแบบนี้ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นคอที่แบบว่าดูแบบเป็นริ้วๆรู้สึกไหมฮะคอแบบเหี่ยวๆคอดูเป็นริ้วๆอันนี้เป็นหลังการรักษานะครับอย่างคนไข้ในเคสเนี้ยเขาเนี่ยรักษาด้วยโปรแกรม Radiesse นะครับทีนี้ไปดูสาเหตุกันก่อนนะครับสาเหตุของคอที่เป็นริ้วๆแบบนี้ก็เหมือนที่หน้าเลยคือเราเนี่ยพออายุมากขึ้นนะครับเส้นใยคอลลาเจนที่มันเป็นตาข่ายร่างแหเนี่ยมันถูกทำลายทั้งจากปัจจัยภายในที่เราแก่ขึ้นเองแล้วก็จากปัจจัยภายนอกอย่างเช่นแสงแดดหรือว่าการสูบบุหรี่มากๆนี่ก็ทำให้ริ้วรอยมากขึ้นนะครับพวกนี้เวลาเส้นใยเนี่ยมันเริ่มแตกสลายเนี่ยผิวแทนที่มันจะตึงดีๆเนี่ยมันก็เริ่มเป็นความย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวนะครับทีนี้การรักษาพวกนี้เราทำได้สองแบบแบบแรกเนี่ยคือใช้กลุ่ม Energy Based Device นะครับอย่างเช่นนะครับกลุ่มโปรแกรม Ultherapy กลุ่มโปรแกรม Oligio กลุ่มโปรแกรม Potenza นะครับ กลุ่มพวกนี้มันก็จะเป็นการใช้คลื่นอัลตราซาวด์การใช้คลื่นวิทยุ หรือแม้กระทั่งแสงเลเซอร์เองเนี่ยก็สามารถรักษาคอเหล่านี้ได้นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีงานวิจัยเยอะเลยรวมถึงได้ผลการรักษาที่ดีมากๆเนี่ยคือกลุ่มโปรแกรม Radiesse นะครับ กลุ่มโปรแกรม Radiesse เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวหนังที่คอหนาขึ้น คอลลาเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างให้ผลลัพธ์ที่ประทับใจนะครับ เรามาดูงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับ งานวิจัยชิ้นนี้เขาเป็นงานวิจัยที่ติดตามผลการรักษาของบริเวณเส้นที่คอเนี่ยโดยการใช้กลุ่มฟิลเลอร์ที่เป็น hyaluronic acid เนี่ยเข้าไปนะครับแล้วก็ติดตามผลที่ หนึ่ง ปีนะครับอย่างงานวิจัยเนี้ยเขาพบว่านะครับที่ สอง เดือนกับที่ หนึ่ง ปีเนี่ยผลลัพธ์การรักษาหลังฉีดตัวโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยมันยังคงให้ผลลัพธ์เนี่ยที่ดีถึง หนึ่ง ปี โดยที่ผลลัพธ์ที่ สอง เดือนกับที่ หนึ่ง ปีเนี่ยไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ คือหมายความว่าที่ สอง เดือนแล้วยาวไปถึง หนึ่ง ปีเนี่ยผลลัพธ์มันยังไม่ได้drop จนกระทั่งเราเห็น significant แสดงว่าผลลัพธ์ที่ สอง เดือนกับ หนึ่ง ปีเนี่ยมันยังไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับถ้าจากรูปที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า สอง เดือนก็ดี หนึ่ง ปีก็ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานเชิงวิชาการเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราดูในคอที่แก่หน่อยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าในคอที่แก่เนี่ยเส้นเนี่ยมันดีขึ้นจริง แต่ว่าคอเหี่ยวๆเนี่ยยังมีอยู่ดังนั้นในคำแนะนำนะครับคือถ้าเราเนี่ยเป็นคนมีเส้นที่คอนะเราต้องดูว่าเรามีเส้นแนวนอนอย่างเดียว หรือว่าเรามีคอเหี่ยวด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามีทั้งเส้นที่คอ แล้วก็มีทั้งคอเหี่ยวเนี่ยผมแนะนำว่าเราเนี่ยควรเริ่มรักษาในกลุ่มโปรแกรมการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก่อน อย่างเช่น การใช้โปรแกรม Radiesse หรือการใช้โปรแกรมที่ผมชอบอย่างเช่นโปรแกรม Potenza โปรแกรม Ulthera อย่างเงี้ยนะครับในการรักษาเส้นที่คอเนี่ยเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอคอลลาเจนทั่วๆคอเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยมันทำให้เส้นที่คอเนี่ยดูดีขึ้นด้วยนะครับแต่ในกรณีที่เรามีทั้งคอเหี่ยวแล้วเส้นลึก ๆ เนี่ยเราอาจจะ combine การรักษาก็ได้ คือกระตุ้นคอลลาเจนทั่ว ๆ คอด้วยโปรแกรม Radiesse หรือโปรแกรมการใช้เครื่องร่วมกับการฉีดเส้นที่คอด้วยโปรแกรม Radiesse หรือโปรแกรมฟิลเลอร์ครับส่วนแบบที่สองนะครับคือเรื่องของการรักษาบริเวณ muscle หรือว่าลำแนวตั้งที่คอนะครับอันนี้มีงานวิจัยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็พบว่าหลังฉีดเนี่ยผลลัพธ์มันดีขึ้นนะครับโดยที่โดยปกติเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นประมาณสัก สี่ เดือนนะครับแล้วเราก็ต้องมาซ้ำการรักษานะครับจะเห็นว่าการใช้ botulinum toxin เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของ duration of effect เนี่ยที่สั้นกว่าการกระตุ้นคอลลาเจนหรือว่าสั้นกว่าการใช้กลุ่มโปรแกรมฟิลเลอร์ตามธรรมชาติของตัวยานะครับสำหรับสาเหตุสุดท้ายนะครับคือคอเหี่ยวที่เกิดจากการสูญเสียคอลลาเจนจนคอมันเป็นริ้วๆเนี่ยเราเนี่ยใช้เครื่องก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยใช้การฉีดก็ได้ อาจจะขึ้นอยู่กับ severity ขึ้นอยู่กับความเหี่ยวนั้นด้วย หรือในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้ามันเหี่ยวมาก ๆ เนี่ยจะต้องมีการ combine เครื่องกับการฉีดนะครับซึ่ง paper ที่มีเนี่ยมันมีทั้ง paper การใช้โปรแกรม Radiesse เฉย ๆ การใช้โปรแกรมการใช้เครื่องเฉย ๆ รวมถึงการใช้โปรแกรม Radiesse คู่กับโปรแกรมเครื่องนะครับทีนี้ผมหยิบงานวิจัยเนี่ยขึ้นมาให้ดูหนึ่งงานนะครับคืองานวิจัยที่เขาใช้ Hyper Diluted Radiesse นะครับก็คือการเอาตัวยาเนี่ยมา dilute ให้มีความเจือจาง แล้วฉีดทั่วบริเวณลำคอแบบเป็น monotherapy หรือการรักษาโดยที่ไม่ได้ร่วมกับการรักษาอื่นๆนะครับหลังการรักษาเนี่ยเราจะเห็นอะไรรู้ไหมครับลองมาดูเคสนี้เลยนะครับเคสนี้ก่อนทำเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยคอเป็นริ้วๆเนาะพอเขาใช้โปรแกรมการรักษานี้ไปเนี่ยตามงานวิจัยนะครับจะพบว่าคอเนี่ยมันดูตึงขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่คือเส้นแนวนอนที่คอนะครับเพราะว่า เราเนี่ยแม้โปรแกรม Radiesse เนี่ยมันจะรักษาเส้นแนวนอนก็ได้ รักษาความเหี่ยวก็ได้ แต่โดยปกติเนี่ยมันฉีดคนละเทคนิคนะครับ เวลาเราฉีดเนี่ยถ้าเราฉีดต้องการรักษาความเหี่ยวเนี่ยเราจะฉีดทั่วๆ และใช้ความเข้มข้นเนี่ยที่เจือจาง แต่ฉีดทั่ว ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือเราหวังผลในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนทั่วๆนะครับในขณะที่ในเคสเนี้ยถ้าเราจะต้องการ treat เส้นแนวนอนที่คอเนี่ยอาจจะต้องมีการผสมอีกแบบหนึ่งเข้าไปฉีดแนวตามเส้น คือไม่ได้ฉีดทั่วๆ แล้วแต่ฉีดเข้าไปในเส้นเลยนะครับหรือใช้กลุ่มฟิลเลอร์เข้าไปฉีดตามเส้นก็ได้เหมือนกันนะครับเคสนี้ก็เหมือนกันครับหลังการรักษาเนี่ยเราจะเห็นว่าความเหี่ยวของคอเนี่ยดูดีขึ้น แต่ว่าเราจะยังเห็นเส้นแนวนอนที่คออยู่นะครับอันดับต่อไปเนี่ยเราลองมาดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรามีหลาย ๆ ปัญหาเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับมันก็มีหลาย ๆ งานวิจัยเหมือนกัน ซึ่งเป็นการรักษาแบบ combination therapy คือเอาหลาย ๆ การรักษาเนี่ยมารักษาร่วมกัน ลองไปดูผลลัพธ์กันครับ ถ้าเราทำเครื่องด้วยฉีดฟิลเลอร์ด้วยเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นประมาณไหนนะครับอ่ะมาดูในเคสนี้เลยนะครับเป็นงานวิจัยที่เกาหลีในคนเอเชียนะครับเขาเนี่ยเห็นเคสนี้ไหมปัญหาคืออะไรหนึ่งเนี่ยเราเห็นคอเขามีความย่นนิดๆเห็นไหมครับมันจะมีแบบความเหี่ยวเหี่ยวๆและมีเส้นแนวนอนด้วยนะครับในเคสเนี้ยเขาก็รักษาโดยการใช้โปรแกรม Ultherapy ร่วมกับการฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยเข้าไปที่เส้นที่คอ หลังการรักษาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่า หนึ่ง คอคนนี้ตึงขึ้น คือมันตึงอย่างที่สองเนี่ยคือเส้นที่คอเนี่ยมันจะต่างจากตอนที่เราใช้ฟิลเลอร์อย่างเดียว คือเหี่ยวเหมือนเดิม แต่เส้นหาย อันนี้เป็นตัวอย่างของ combination therapy นะครับ เรามาดูการวิจัยอีกอันหนึ่งซึ่งมาจากเกาหลีอีกเหมือนกันนะครับ เกาหลีเขาอาจจะ concern คอนะครับอ่ะมาต่อนะครับ งานวิจัยเนี้ยอันเนี้ยเราเห็นไหมครับว่าคนไข้เนี่ยก่อนการรักษาเนี่ยเขาจะมีเส้นที่คอ และพอเขาเกร็งคอเนี่ยเขามีลำแนวตั้งด้วย แสดงว่าเนี้ยเป็นตัวอย่างคนไข้ที่มีทั้งลำแนวนอน แล้วก็ลำแนวตั้ง เขาก็รักษาโดยการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปที่คอ เป็นแบบตุ่มๆแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็รักษาโดยการฉีด botulinum toxin เข้าไปด้วยนะครับ หลังการรักษาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าพอเราเกร็งคอเนี่ยลำที่คอเนี่ยมันน้อยลง และเส้นที่คอเนี่ยมันก็ดูเรียบขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมีทั้งลำมีทั้งเส้นแนวนอน หลังการรักษาพอรักษาคู่กันตามสาเหตุที่ผมอธิบายไป เราก็จะเห็นว่าลำก็ดีขึ้น เส้นก็ดีขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเวลาเขาทำเทคนิคเนาะเขาก็จะทำโปรแกรม Ultherapy เนี่ยก็คือเป็นเส้นทั่วๆ แล้วก็ฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยเข้าไปที่เส้นที่คอ เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนด้วยแล้วก็เติมลำด้วยนั่นเองครับ ไปดูเคสจริงกันครับ เรานักเรียนทั้งหลายมาดูตามกันว่าคุณจะตอบถูกไหมว่าคอแบบนี้รักษายังไง คนแรกครับ อย่างคนไข้คนนี้เขามีคอที่มีความย่นเนาะหนึ่งคือมี component ของความย่นสองเนี่ยเขามีเส้นลำที่คอบางส่วนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมอ่ะจะสังเกตว่าเขาเนี่ยย่นค่อนข้างเยอะ ผมอ่ะจะ combine การรักษาโดยการใช้ fractional radio frequency ร่วมกับกลุ่มที่เป็น hyper diluted Radiesse ฉีดทั่วๆคอนะครับ มันก็จะได้ความตึงมากขึ้น ได้ความหดมากขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยเส้นแนวนอนที่คอเนี่ยเราอาจจะใช้ตัว Radiesse ที่ dilute ข้นกว่าฉีดเข้าไปในลำหรือนะครับอาจจะใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปในลำก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรักษาในเคสนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเคสนี้ผมคิดว่ามันเป็นรูปกราฟิกนะครับ อันนี้เป็นรูปจากอินเทอร์เน็ตนะ ไม่ใช่เคสจริงนะครับ ต้อง remark ไว้นะครับ อีกอย่างเนี่ย พอเราดูรูปแบบนี้ครับ วันนี้เราพูดกันเรื่องลำคอใช่ไหมครับ แต่เวลาเราจะดู lower face ที่สวยงามเนี่ยมันไม่ใช่แค่คอ ต้องมี jawline ที่สวยงามด้วย เราจะสังเกตเห็นว่าพอคนอายุมากขึ้นเนี่ยหนึ่งกระดูกจะยุบเข้าไปด้านในทำให้เดิมเนี่ยเราควรเห็นบริเวณ jawline ที่คมดีเนี่ยกระดูกจะยุบเข้าไปด้านใน อย่างที่สองเนี่ยเราจะเห็นก้อนไขมันป่องๆบริเวณด้านหน้า อันนี้เขาเรียกว่า jowl fat ซึ่งมันเนี่ยเกิดทั้งจากผิวที่มีความย่นมากขึ้น ไขมันบริเวณด้านบน และกระดูกบริเวณด้านบนที่หายไปทำให้ผิวเนี่ยมันตกลงมาที่เราเรียกว่า repositioning นะครับหรือว่า fat descent เนาะคือมันตกลงมาด้านล่างนะครับการรักษาแบบนี้เราเนี่ยก็ต้องทำกลุ่มเครื่องยกกระชับที่บริเวณหน้าด้านบนทำให้ผิวด้านบนมันหดสองเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้กลุ่มโปรแกรมฟิลเลอร์ที่บริเวณหน้าด้านบนทำให้ไอ้ไขมันที่มันตกลงมาเนี่ยมันถูกค้ำขึ้นไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับเพราะเสาด้านบนมันหายนะครับต่อมาเนี่ยไอ้กระดูกบริเวณด้านล่างที่ยุบยุบแบบนี้เราอาจจะต้องใช้โปรแกรมพวกกลุ่ม Radiesse ที่เป็นแคลเซียมเนี่ยเติมให้กระดูกที่ยุบเนี่ยมันกลับมาได้แนวลำกระดูกที่สวยงาม ซึ่งหัวข้อของ jawline และหน้าด้านล่างเนี่ยผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งถ้าใครอยากได้ฟังคลิปต่อไปเนี่ยฝากช่วยกดคอมเมนต์คลิปนี้เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง combination นะครับต่อไปนะครับอันนี้ตัวอย่างเคสจริงจากงานวิจัยนะครับอยากให้ทุกคนเดาว่าคนไข้คนนี้เขาทำอะไรติ๊กตอกอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งใครตอบถูกยกมือขึ้นนะครับเคสเนี้ยเขาทำอะไรครับให้ถ่ายอ่ะหลังกล้องตอบหน่อยทำ
Radiesse
เออใช่ถูกครับเคสเนี้ยคือเขาทำโปรแกรม Radiesse แบบ monotherapy เลยคือไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะครับเราจะเห็นว่าเคสเนี้ยเขาทำแบบ monotherapy เลยทำโปรแกรม Radiesse นะครับสิ่งที่เราเห็นคืออะไรคือจริงๆเนี่ยเส้นอ่ะมันไม่ได้ถูกเติมนะแต่ผิวมันถูกขึงและมันมีความฟูขึ้นมันเลยทำให้คอโดยรวมเนี่ยจริงๆเนี่ยดูดีขึ้นแต่เคสนี้เขาอาจจะไม่ได้รักษาแค่ที่คอเนาะมีการทำหน้าช่วงล่างด้วยทำให้หน้าเนี่ยมันดูตึงขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้โปรแกรม Radiesse นะครับโดยสรุปนะครับปัญหาที่คอคอเหี่ยวเส้นที่คอเนี่ยเราแยกตามสาเหตุง่ายๆเนี่ยเป็นสามปัจจัยด้วยกันหนึ่งคือเส้นแนวนอนที่คอเรารักษาโดยการ volumize เส้นที่คอด้วยการใช้กลุ่มโปรแกรมฟิลเลอร์หรือโปรแกรม Radiesse โดยการผสมที่ไม่เจือจางจนเกินไปสอง ถ้าเป็นเส้นแนวตั้งเกิดจากกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า platysma muscle เราแก้โดยการใช้กลุ่มโปรแกรม Botulinum Toxin คลายการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณลำคอ สาม ท่อคอเหี่ยวแบบเป็นริ้วๆเป็นเส้นๆคอลลาเจนเสียหายเรารักษาโดยการหนึ่งใช้กลุ่มเครื่องยิงเช่นเครื่องพลังงานวิทยุเครื่องพลังงานอัลตราซาวด์โปรแกรม Ultherapy โปรแกรม Potenza หรือเราสามารถใช้กลุ่มโปรแกรม Radiesse หรือสารฉีดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน รวมถึงโปรแกรม Profhilo ได้เช่นกันครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อมูลที่พูดในวันนี้มันเป็นข้อมูลจากงานวิจัยนะครับ ไม่อยากให้คนไข้ทุกคนนะครับจ้ำเข้าไปในคลินิกแล้วบอกว่าฉันจะทำอันนี้ที่คอของฉันแบบนี้นะครับ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยเข้าไปหาคุณหมอที่เขาวิเคราะห์ปัญหาเป็นรู้สาเหตุของปัญหาเนี่ยทั้งการวิเคราะห์ปัญหาการวินิจฉัยนะครับรวมถึงเทคนิคการฉีดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นนะครับเทคนิคของการรักษามีผลมากๆ การวิเคราะห์มีผลมากๆนะครับสำหรับใครก็ตามที่วันนี้เริ่มกังวลที่คอแล้วเนี่ย step แรกที่สำคัญเนี่ยคือการไปปรึกษาแพทย์นะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ที่ DSK ทุกคนได้เลยนะครับเพราะเราเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเทคนิคอัปเดตความรู้ให้up to date ที่สุดนะครับเพื่อให้การรักษาเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ออกมาดี เราก็สามารถคลายความกังวลใจของคนไข้ได้นั่นเองครับ